โอเค หลังจากลงคลิปอนิเมะมาใหม่ประจำซีซั่นซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า ไปเนี่ย จะเห็นได้ว่าหลายเรื่องมีความน่าสนใจมาก นอกจากที่เรื่องใหม่ๆเนี่ยมีหลายเรื่องที่น่าสนใจ แต่มันก็ยังมีอนิเมะที่เป็นภาคต่อที่ผมรอคอยมีอยู่เรื่องหนึ่ง ไคจูหมายเลขแปด แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเห็นว่ามีคนรอคอยซีซั่นสองของเรื่องนี้เยอะมาก ใน Facebook ที่ผมเห็นมา เรื่องเรื่องอะไรนะ สาวนักคอสเพลย์กับหนุ่มเย็บผ้า ชื่อภาษาไทยอ่ะ ในคลิปนี้ก็หลักๆจะมาพูดถึงเกี่ยวกับไคจูหมายเลขแปด เดี๋ยวแถมเกี่ยวกับสาวนักคอสเพลย์กับหนุ่มเย็บผ้า แต่ว่าวันที่ผมลงคลิปนี่หนุ่มหนุ่มนักเย็บผ้าก็น่าน่าจะฉายไปแล้วล่ะ มาเริ่มที่เรื่องหนุ่มนักเย็บผ้าสั้นๆแล้วกัน เรื่องนี้จะฉายครั้งแรกวันที่ห้ากรกฎาคม ซึ่งวันนี้วันที่ผมอัดจะเป็นวันที่สี่ ส่วนถ้าคลิปนี้ลงไปแล้วมันก็อาจจะฉายแล้ว เรื่องนี้ซีซั่นหนึ่งเนี่ยจะดูได้ที่ Netflix Bilibili Bilibili เนี่ยจะมีทั้งภาคไทยแล้วก็ซับไทย ส่วนซีซั่นสองเนี่ยจะดูได้ที่ Netflix แล้วก็ Bilibili เหมือนกัน มาเรามาดูไคจูหมายเลขแปดซีซั่นสองกัน เดี๋ยวขอเริ่มเรื่องย่อตั้งแต่ซีซั่นที่หนึ่งก่อน เผื่อใครยังไม่เคยดูเรื่องนี้ คาฟกาชายที่เคยหวังไว้ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของกองกำลังป้องกัน แต่ว่าคาฟกาเนี่ยเคยสมัครเป็นเจ้าหน้าที่ของกองกำลังแล้ว แต่ว่าไม่ผ่านถึงสองครั้ง ทำให้ต้องมาเป็นพนักงานเก็บกวาดซากไคจูก่อน ต่างจากเพื่อนสมัยเด็กมินะที่เป็นถึงระดับหัวหน้าหน่วยสาม วันหนึ่งเนี่ยคาฟก้าได้ถูกไคจูขนาดเล็กเข้าไปในร่างกาย และทำให้คาฟก้ามีพลังเหนือมนุษย์ และก็ต้องปิดบังพลังที่ตัวเองมีภายใต้ชื่อไคจูหมายเลขแปด ส่วนเนื้อเรื่องหลักๆของซีซั่นสองเนี่ยคาฟก้าจะย้ายไปอยู่ภายใต้การดูแลของหน่วยที่หนึ่ง โดยมีนารุเกนเป็นหัวหน้าหน่วย แล้วก็จะมีชิโนมิยะคิโครุมาร่วมในหน่วยที่หนึ่งด้วย ส่วนสตูดิโอที่ผลิตซีซั่นสองก็ยังคงเป็นสตูดิโอเดิม นั่นก็คือ Production ไอ จี เหมือนกับภาคแรก แล้วก็ซีซั่นหนึ่งเนี่ยสามารถดูได้ที่ Bilibili iQIYI ทู ไอ ดี Netflix Ani-One Ultra ซีซั่นสองดูได้ที่ Bilibili Netflix Ani-One Thailand Ultra ส่วนตัวเนี่ยผมชอบเรื่องนี้มากเลย คือย้อนดูไปหลายรอบแล้ว และตอนนี้ตอนที่อัดอยู่ก็ช่อง Ani-One Thailand เนี่ยเขาเอาซีซั่นหนึ่งฉายให้ดูวนซ้ำๆแบบมาราธอน เรื่องนี้ที่ชอบก็ตรงที่เขาใส่มุกกวนๆตลกๆมาให้ดูในบางฉาก แต่บางฉากเท่ก็คือแบบเท่ไปเลยอ้อแล้วก็วันที่ฉายของซีซั่นสองลืมไปเลย ก่อนจะเริ่มซีซั่นสองเนี่ย วันที่ห้ากรกฎาคมเขาจะฉายเป็นตอนพิเศษเป็นวันหยุดของโฮชิโนะ แล้วค่อยต่อด้วยภาคสองในวันที่สิบเก้ากรกฎาคม ก็คือหลังจากลงคลิปนี้แล้วเนี่ยก็จะมีตอนพิเศษให้ดู แก้เบื่อไปก่อน รอซีซั่นสองจะมาในวันที่สิบเก้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ